สวัสดี
ไม่ต้องสวัสดีแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนซุนยาเซ็นนะคะซุนยาเซ็นก็คือเหมือนกับว่าเป็นสวนของ ผู้นำญี่ปุ่นในการปฏิวัติ
จีน
จีน
ผู้นำจีน
ผู้นำจีน <laughs> ไม่ใช่ผู้นำญี่ปุ่นนะ แล้วก็ประวัติโดยรวมก็ไม่รู้นะคะใครอยากทราบก็ไปค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเอา อันนี้เราก็จะพามาให้ดูสวนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งแต่ว่าเขายังไม่เปิดไฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะ มาเร็วมาเร็ว เราจะพามาดูสวน เราจะพามาดูต้นส้มของจีน แตกต่างกับส้มไทยยังไง ไปดูค่ะ แต่แน่ นี่คือต้นส้มจีนนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปตรวจพิสูจน์ว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมได้ เพราะว่าเขากันเขตเอาไว้ อันนี้เขาก็จัดเตรียมสวนต้อนรับ ปีใหม่จีนนะคะ ในอีก10 กว่าวันข้างหน้านี้ เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก เป็นต้นส้มจีนซึ่งหมายถึง คนจีนเชื่อว่าต้นส้มหมายถึงความมงคลอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็กำลังจะไปเที่ยวตรงย่านนู้นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย่านอะไร แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ